เอ้มันเดือด
แก้หนาวให้ครับหน่อย
เนี่ย
ส่วนนี้แก้หนาว
ครับ หน่อยหน่อยของยาจังหน่อยยาปะ
โอ้ย
ปลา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 
หน่อยว่าไงอาจังหน่อย
โอ้รุ่นนี้เนาะไปแย่งไอ้เตี้ย หนาวหนาวหนาว นี่คงสิปวดเหียครับวันที่นี้
จะมีสักคนบ้างไหม ไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวยง แต่ขอให้รักมันคงตลอดไป จะมีสักคนไหมนะ คอมเมนต์เวลาเอาหัวใจ และจะรักกันเรื่อยไป โอ้ในช่องทักอินดี้
ครับผมสวัสดีช่องทักษ์อินดี้ครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไป ตึกแหนายอาร์ตลั่นทุ่งครับผมตอนนี้ทีมงานกันนาสิอยู่หันบ่แล้วครับนาสิ มีพิษณุแล้วก็นกเกิดชาแนลครับ กำลังพากันตึกแหอยู่ ตอนนี้ผมสิร้อยมันมันร้อยแล้วครับเพิ่นก็บอกให้ออกมาหาแต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่าผมมาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปร้อยเบิ่งว่าเขาจะเฮ็ดหยังอยู่ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคนลงตึกแห ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวกันจะแลหาทางเข้าก่อน ไปเนาะเนาะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งครับผมว่า พิษณุให้ดังอยู่ครับผม โอ้โหเดี๋ยวต้องไปไก่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกแหอยู่หนองสาครับผมหนองสาอยู่ทุ่งนาครับ นายอาร์ตลั่นทุ่ง สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมผิดพลาดอย่างไรขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ครับผม อาจจะเป็น feel ของผมครับ feel ผู้บ่าวที่บ้านนะครับผมคำว่าอินดี้มีทุกอย่างครับอาจสิบ่มีแต่เฮ็ดกับเขาวอยู่บ้านครับผมมันเฮ็ดกับแต่กับเขาวอยู่บ้านผมบอกเลยว่า มันต้องจำเจแล้วก็ทุกคนก็สิ เบิ่งไปเบิ่งไปมันโดนเทื่อมันก็สิบ่มี คนติดตามเพิ่มแล้วก็อาจสิ เบื่อครับผมก็สิภาพมา เบิ่ง feel หากินหาอยู่หากินแบบผู้บ่าวที่บ้านน้ำครับ บ่ด่ากันครับผมสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โห ยอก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 เลย โอ้โหโอ้โหเขากำลังปวดหัวกันอยู่เลย โอ้ โอ้ โอ้ยมีมือ มีมือสมังหลายอยู่นี่ แมนแมนมันสิดับมันสิดับ ต้องไอ้ไอ้พวก แบบมือสมัครเล่นลงดีกว่าของที่ลงมันดับดิ น้องสมนี่ นั่นแหละ นะครับก็จะมีลูกอีสานเล่นเที่ยวครับผมครับ น้องแฮม
ออกจากฝนเท่าไหร่วะ
ใช่เราจะขวางนายใช่หรอ
เหยียบปนแหปนแหอยู่
มุก มันก็จะจับเราบอกว่านึกว่า
ยังมานักเลงเดี๋ยวว่าถามมาจะขวางหน้าเลย
เดี๋ยวนึกจะแล้วเนาะไปบ้านบ้ากันมานักรักตึกน้องเจ้าเนาะ <laughs> นี่ครับผมขวางหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องไอ้ทักครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวบรรยากาศลงเบื้องไอ้เบื้องเรื่อยๆครับผมผู้ลมเย็นสวย
แอดวันทุ่งครับ
โอ้เสียงนา
เบิ่งผลงานป่าเนี่ยเบิ่งเบิ่งงง
เสียงนาห่างควายนางขึ้นลัง <laughs> โอ้ไอเอาขึ้นได้จุดเนี่ย นี่ไหม
จุด อันปลูกไว้ปลูกไว้ช่วงนั้น้ใต้
โอ สิปลูกไว้เนาะ อืม
เพราะว่าเฮ็ดหน้า ว่าปานนั้น
<laughs> ซื้อเขากินดีกว่าดิ
มันย่ำตกมาน้ำมันถ่วมมันดำสองเทียสามเทียกันเลย
ตักใส่ไม้บ่น้าบ่ได้ครับ
โว้ยผมบ่เคยมาจะเขียทางนี้
เดือกนั่น
น้าเอก
โว้ยผมเดาเอาเนาะ
บ่เคยมาหา
ถามคนมาอยู่ว่าสัน
มาลักไก่อยู่สัมภาไก่
เบิ่งปากวะ
ใช่ป่ะใช่
สัมภาไก่แบบอาดเนี่ยหมดเลยไหม
เออฝีมือบาทเดียวเลยน่ะ
โอ้ยปล่อยปล่อยแล้วยอด
บ่อยนะเว้ย
โอ้ปลาควาวมีเลยบาดนี่ปลาขาวนา มันนี่ปลานี่มันปิ้งแซ่บ
บ่ควร
มาแล้วตัดหัวออกทุบปักเลยไว้
เขา แน่ <laughs> ควายบ่
ควรถ่ายบ่ควรถ่ายตักบ่ตึก
ครับผม เดี๋ยวรอส้มเก็บบรรยากาศมันตอนตอนสดๆครับลองให้เบิ่ง
ได้รถมึงยาคืนเฮียเนาะ
ลมแห้งพอขึ้นอย่างเงี้ย
ถ่ายบรรยากาศตอนตึกแฮเบิ่งน้ำเดี๋ยวผมจะลงงุ้มให้เบิ่ง เพราะว่าเมื่อกี้นะครับผมก็ลงงุ้มแล้วก็เลยบ่ได้ถ่าย เนี่ยคนอีสานนะครับผู้บ่าววัยรุ่นนะครับ ก็บ่ว่ากันเนาะครับอาจจะว่าผมนี่ก็จะเป็นการหากินนะครับได้กินเหลือกินก็จะเอา เมื่อปนเลี้ยงปนหยังครับผม บ่ต้องไปซื้อมันเสียเงินยากญาติว่า
สวัสดีครับ ฝากเนี่ยฝากตัวซองไอ้ทักกันไปเด้อครับแอดลันทุงครับ
ครับผม รัวโสดอยู่ด้วยนะครับผม
โสดครับเพิ่งเฮ็ดซ่องมา ประมาณสามเดือนครับที่ตั้งใจเฮ็ดครับ เพื่อ มื้อนี้ก็มา พาทีมงานลูกอีสานมาหากินตึกแฮมื้อนี้
อยู่นา
อยู่หน้าแอดเองครับ
หมู่บ้านเดียวกันครับผม
ครับผม ไอ้น้องกันครับหมู่เดียวกันครับเรื่องกันปีนึง
เราหุ่นดีมากเลยอาร์ตนี่
อ้วนอ้วนขึ้นเดี๋ยวนี้ วันสมบูรณ์สมบูรณ์กินสมบูรณ์ช่วงนี้ เดี๋ยวรอชมรอชมครับ
โอ้ยวันนี้เป็นนายแบบเลยครับผม สุดยอด
แบบยัง
โอ้ยแบบนี้นะ
<laughs> แบบตึงเฮียนี่วะ
นะครับผม หนาวมากครับตอนนี้ เราสิจอบเมืองไออาร์จอบบอล เฮิรนจอบบอลครับจอบแบบนี้ ป่าไปแล้วพุ่นอู้อาด บอลอยู่กลางน้ำ
เจ้ามันบ่อนอยู่พุ่นดีล่ะ
ห้วยยางต้องไปเมียนมันรุดห่วย
นำมันรถหัวเขา
นำเลยว่าจะให้มันแตก ว้าย <laughs> ไม่ต้องเสือบ
แตกแง่บ่แตกแง่บ่
<laughs> บ่ว่ากันละ แตกกลัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไก่อยู่เด้ล่ะ
พอเรื่องก็เป็นพี่ธนูครับนุกเกอร์ครับผมกำลังเฮ็ดให้กิน ถ่าครับ เดี๋ยวผมจะลงงมป่า ตามว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ขันคือจังสีสกีลงมา
ให้มันต่ำเนี่ย <laughs> ต่ำที่ตั้งกล้องลงไปงมนะก็หมายยางลงน้ำครับผมนี่ เบิ้งเดี๋ยวจีหาผมกี่ตัวผมลงน้ำบัวครับ เปียกเบิดครับผม
นี่คือการไล่ป่าครับ
ใส่เสียโลโก้เฮามันที่บ้านมาครับมือนี้โฆษณาให้เพิ่นนำ สองทาง นครพนมครับผม
ยีน้ำทางหมดนี้ด้วยครับ
เออ
ยีน้ำทาง
เดี๋ยวจีเบิ้งข้างหน้าครับจีพางมป่าครับไปอาด
เราทางผีบ้าน
ร้อยน้ำทายเลยครับ ต้องขอบคุณไปทางพี่จุ๋มครับผม บอกแล้วก็ได้ เพิ่นเป็น คนซื้อขากล้องให้ครับผม ตั้งแต่แรกๆผมมีขากล้องยางสั้นแล้วก็โทรศัพท์มันเป็นรุ่นบ่ดีพร้อม มันก็สิสั่นพร้อมมันบ่ smooth ให้ ต้องขอบคุณพี่เพิ่นครับผมที่เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งช่องผมแล้วก็บ่ไล่ตาผมขอบคุณอีกรอบครับผมพี่จุ๋มบ่ลืมบ่คุณครับผมทุกคน ที่สนับสนุนผมมาครับ ยังสิไล่ป่าให้อาดวานลงอยู่หม้องหันก็สิลงงุ้มน้ำกันครับ เมืองน้ำครับ ลึกจักหน่อยครับผมเพียงหน่อย ตีกรอบให้แล้วอาดเอาซื้อนี่เลย
อยู่เลย
ซื้อน่ะ
ในน้ำคนตึกแห่เรื่องโคก
แล้วตึกแกเป็นกล่องแล้วตากล้องลงน้ำ
ว่าจะฟัง
ลงไรป่าเนาะ
มีบอกทักก่อน
เออ นี่ละยังกีฬาเขาได้ปลาหน่อยวะ
เออหมองเกาวังเกาหนีนั่นได้ป่า
โอ้ยบ่ลงงุมไปดอก
ของของของ
มันอีงุมน้ำอยู่แม่ไป
บ่เนี่ยเด้อบ่แตกถึงปากคอแล้วนี่
มันอีงุมน้ำอยู่ไป
โอ้ป่าวันนี้นี่
บอนกับฟังทางหุ่นเมื่อกันเกียร์ทางหุ่นมึง เพราะมันวันเทียอยู่ วันบอดหลายเทียแล้ว เอาว่าทางหุ่นมาทางพี่มันต้องมีเหียสองอันคือวาน ในต่ำบ่
บ่ได้ว่านเฮียโดนกันเพราะมันนั่นต้น
เดี๋ยวขึ้นดูผลงานกัน ฮะ นี่ครับผม ปลาปลาดุกนี่ฝีมือผมนะครับนี่
นี่ตัวทำหนึ่ง
ให้ปนยิ้มเลยเด้อ นี่ปลาน้องสาครับผม นี่ก็จะเป็นเมนูส่องไอ้นุกเกอร์ชาแนลครับผมขอไปลอง เอาไปเบิ้งครับผมว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยัง ที่เนี่ยก็
ของเราอีกบาทนึงเด้อสามบาทที่ยังไอ้ทางกี่ดีเลย
ชีวิตมาล่า
ไปเดินท้ายดอกนี่เอาเต็กแตกเด้อ
แล้วก็เราได้เอา
ท้ายเปิดหัว
เอามันได้แจกนะ
<laughs> อยู่ว่าอย่าบ่อยกันวะ
บ่บ่
เดี๋ยวไปอาติแก้มือครับผม
แกะมือ มันต้องปวดตั้งวันเนี่ยเมื่อกี้มันปวดปวด
โอ้มีหอดเลย ไอ้ตุ้มเอียนตัวนี้เห็นบ่มันตุ้มเอียนมันนี่ อืมเนี่ยครับตุ้มเอียนเฮาพวกบักหอยพวก เอียนที่มันเข้าๆใส่เข้าไป รอเอียนครับผม นี่เข้ามา คุณอาท่านกับเกียร์พุ่นเด้มันสงบดี
ด่านราคาอีก
ว่าสิใส่ดอกนี่นั่งบ่มีคนตึก
บ่ ถืนเลยถืนเลย แล้วตัวได้อยู่หั่น
งมตัวอยู่กันแต่
หมาย่างตับ โอ้แม่นหมาล่า อากาศไม่ต้องห่วงครับผมก็
หนาวเนี่ย
หนาวก็หนาวไปครับผมไม่ลงน้ำ
ว่าอยู่ตึกอยู่เขาต้องตึก
ทีนี้แหละกำลังสิย่องว่าลมเย็นครับผมว่าได้ลงน้ำขึ้นจากน้ำแล้วโอ้ยลมพัดมาอย่างให้มันแดด
ลมเย็น
ปลา ปลาปลาดุกอยู่ทางหมุนขึ้นวานสิพอได้งมอยู่ มา
ละลายลงน้ำ
เป็นไงอาตันทุ่ง ว่าตรวจรายการวานแหมันแล้ว
ท่าทางท่าทางได้แต่ว่าวานแตกนี้
ครับ วิธีการซาวแหครับผมเบิ่งครับสำหรับคนที่วานแหบ่เป็นครับผม
หาย
แกหนาวแกหนาว
ตอนแรกต้องเฮ็ดแหบ่ให้มันของก่อน
เยี่ยมของใหม่งานนี่มันเลยมาแตกเมื่อกี้นี้
นั่นแหละ
เดี๋ยวจังล่างเลยมันจะสีเสียบเขา
เอาเลย บ่บ่ต้องว่านไปไกลก็ได้อัด
สองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของนี่
โอ้โหย เงือดไหล
ทักนี่เป็นมือสำรองนะทัก
มือสำนองได้เลยปลาดุก
นี่
พอแห้งแล้วปน
ยกถึงตัวแล้วเพื่อนต้องอยู่
อิ่มเลยนั่นน่ะ ผู้ใดบอกเรื่อง
นะ
วุ่นเหลียว เอาแล้วเบิ่งเดี๋ยวสิลงงมไม่อาจครับบัดทีนี้
มีหนองสางามหมู่ตัวลันทุง ป่าหลายผมครับผม โยนไปสองรอบครับผมปึ๊ด ยังไง
บ้านแห้งโพดสิ
อืม
อ๋อ
รอรออีกจักสูงหนึ่งไอ้ป่าตายน้ำ
โอ้มาไปก่อน
มันสั่นได้บ่ เดี๋ยวลงอ่ะ
โอ้หนาวหนาวหนาว
นี่ลงงุ้มกวนครับผมในต่างกล่อง อืมไอ้อาดนี่
ตึกไปป่าน้ำมูอยู่
บรรยากาศมูนะ
เอาให้พวกลงมาจะว่าอย่าป่านี่
ดีเรื่องงานถูก ถูกคุณเบิดเลยมันลืมข้าวเลย
อัดอัดอัดจิกตีนเลย
นี่
มาจิกตีนเลยนะ
ไอ้ทักว่ากินกินเลย
เออ
เอาเอากินที่ดีเด้อ
เออกับควายดี
มึงกินไปทางไหน มึงอ้อมทางอยู่บ่
เออ
เดี๋ยวจะอ้อมทางคุณไป อ้อมกินรัดกัน
จิกเลยจิกเลยเพราะว่ามันมันมันตีขึ้นเครื่องอยู่มันมันอยู่เราไพ่ เนี่ย ตามบ่
โอ้ ถึกละ
ว่า
อีนี่บอก
เออ
ไม่ แต่ยังว่าจะบอกลงมาจิกติดหรอ
ชมผลงาน
เอ้อาลันทุ่ง
อู้ ออก
ออกกันนะ
โอ้
บอกหรอก
ออกตา
แสดงว่าตัวบ่ใหญ่บ่
จิกในเหียแล้วแต่มันคือบืนออกเดี๋ยววะ
โอ้ยแหกูมันก็บ่ได้ใหญ่ปานนั้นก็ว่าตัวใหญ่ก็ต้องได้เนาะ
ว้า
ออกบ่ได้ดอก
บอกสองนิ้วหุ่นเนี่ย
มันมันออกออก
ออกบ่ได้ดอก
ออกเดียว
บ่
มันว่าออกตาน่ะ
ม่วงสิล่ะบักอาดลงตอนในออกตอนนั้นไม่ป่ากู
ถ้าใครมูดลงจับซะเมื่อกี้นี่
โว้บักอาด
หนูมึงดิ
ออกเลยดอกอีหลี
บ่
เออ
เข้าบ้าเลย
<laughs> ตัวเก้าน่ะทัก
บ่
ตัวเก้าที่เขาจับอ่ะ
โว
ซ้ำสองนิ้ว้อ่ะ
ไว้เอาไว้
มุดออกได้ซ้ำมัน
ซ้ำสองนิ้วป่า
เดี๋ยวมันมาดีอยู่ครับเป็นไร
บอกโว้
โอ้ย
บอกว่าลงตัวไหนเปล่าออกตัวนั้นเลยน้ำบ้าอีกวะ ถ้าหลานสิอักเอาผู้เดียวหรอกข้านะ
อักเอาผู้เดียว
โอ้ย จะได้เลยวะ
ลุง
ครับแล้ว
บ่บ่ปลาทำสปลาคอปลาคอมันปลาคอทำสองนิ้วนี่มันบ่หลุดได้นี่
มือไหม
ฝีมือดีได้ยังไงบ่คอ
บอกกันสิ
ว่า เหยียบจิกเหยียบจิกเหียลงสิมันก็ดึกๆออก ไม่เหียเลย
นั่นนั่นนั่น บ่ทันละออก เย้อักเอาอีหลีแล้วนี่ อยู่แล้ว
ไหนเกลือไหม
บ่มา
เบิ่งเริ่มความสวยแล้ว
เบ้ยเป็นไงล่ะ จับแล้วอยู่
โอ้ยว่ามันได้ป่าไงก็อยู่
นี่ครับผมผลงานรอบสอง สองตัวนี้ฝีมือผมเองครับผมปลาดุก ปลาดุกกับปลาขาว
ได้แหเพื่อนตบไม่ได้ของได้อยู่นี่
มันแล้ว โอ้ยไอ้ก็ว่าไปอีกละ
เออแหมือดึงลงไปลงซอยเขาเรือนะ
เขียนงุ้มอยู่ นี่ครับผมปลาคออาด
ไอ้อาร์ตได้ละตึก
เสียดายอาดครับปลาคอตัวนี้
ไอ้อาร์ตตึกบ่แม่นบ่
งุ้มหมกโดดเลย
ไอ้อาตึกไอ้ทักไอ้ทักงุ้มได้
ไอ้อาดตึกครับผม
ว้าว
ไอ้ทักบ่งุ้มยันบ่ได้อยู่
<laughs> ฝีมืออาดตึกครับผม
สองบังแล้ว
นี่บอกเขาเอิ้นว่าตัวใหญ่
ใหญ่สุดในหนองเลย
นี่แหละเจ็ดขีดขึ้นนั่นเจ็ดขีด
เออ
เอาบ่บ่ได้บ่ได้ว่าหมองนี้แล้วว่าเย็ดขีดขึ้นนะ
ครับ เว้ยเราอยู่ในคลิปอยู่มี
บ่
บ้านเขาเสร็จแล้วเอามาปิ่ง
คลิปอยู่
การไปหาเด้อ
ก่อนมึงคลิปเอาเด้อตัวเราอยู่
แม่นอยู่สนะลืมจำได้แล้ว
ญาติน้อง
นี่ผม
เจ็ดขีดครับตัวนี้
ตึกเอาสดๆครับผม ทางน้อง
หลักฐานเต็มๆเลย
ตกไปใส่หมดแดงให้ครับแบบปิ้ง
เดี๋ยวลงงุ้มอีกครับผมนี่ลงตึกอีกบาทสองบาท
เดี๋ยวเห็นทักไปหาหมดแดงสมมันครับเดี๋ยวติดฟ้าไปให้ครับ หนาวอยู่
หนาวแล้ว เทแรงย่องอยู่ได้ว่าคือลมเย็นดีแท้เอาไปมาว่าอยากให้มันแดด
เดี๋ยวแก่หนาวให้ครับหน่อย
นี่
เดี๋ยวเกิดเนี่ยแก่หนาว
ครับ หน่อยหน่อยของอาจังหน่อยอาปะ
โอ้ย
โอ
ปลาปลาปลาป้ลาปลา
หน่อยว่าไงอาจังหน่อย
โอ้รุ่นนี้เนาะไปแห้งไอ้เตี้ย หนาวหนาวหนาว นี่ผมสิปลดเหียครับวันที่หนึ่งผมปลาที่ได้มาสิมาต้มกับปิ้งครับ สุดยอดหอมห่วย ต้มใส่มะขามใส่ตะไคร้ อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ แต่ว่าผมจะเบิ่งบรรยากาศโดยรวมมันซื้อเนาะเนาะ มันเกิดกำลังคั่วป่า คั่วฝีมือ
หอมมากที่ไปหน่อย
เนี่ยผมบางบางบางเป็นตอนเป็นตอน ตำหุงเบิ้งคลิปเต็มๆในซองลุยสานครับผมนี่เป็นเก็บบรรยากาศ นี่หน่อยก็ที่บ้าไม่เห็ดกินเรื่องสีแล้วครับ แซ่บครับผมกินอยู่บ้านบ่แซ่บเท่ากินอยู่ทุ่งนาครับบ่เสียลอง
บ่มีกับข้าวบ่อยู่บ้าน
มาหากินเบิ้งครับเพราะว่ามันสิได้หาแล้วก็ได้เมื่อยแล้วก็ได้
หวังเด้อตัวนี้
เมื่อยเขาเมื่อยเขา
ทุกอย่างผมได้หนาวพร้อม
ให้ปลาดุกนี่
มันสิมีความอยากเขาเลยหันเฮาซื้อมากินในตลาดนี่เฮาเฮ็ดกินเฮากับ มันบ่ได้ฟีลครับผม
จะทำให้กูด
มีเถียงนาเถียงนาห่างคอยนางขึ้นลังคือเก่าล่ะ
ใส่ไป ใบประกูดใบประกูดพันใบน้อยครับ
มีใบมะกรูดปลูกเองว่า ใส่ลูกชิ้นไปน้ำครับผม
ครับผมคลิปนี้ก็ขอปิดเพียงเท่านี้ครับก็ เบิ่งนะครับเมนูก็มีหลายอย่างครับแต่ว่าหากินเองล้วนๆบ่ได้เฮ็ดเองแต่ข้าวปุ้นเนี่ยครับผม
ไม่ได้เองแค่ขอบคุณ
เดี๋ยวจะมีปิ้งปลานะครับตึกแหแล้วก็
สุดยอดเลย
ต้มบะควาครับปลาดุกตำหุ่งฝีมือของผมเองครับเขาไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวเห็นผมตำในช่องของอีสานกินเที่ยวครับผม
ตรงป่า
กินแล้วข้าวของน้ำด่วนเลย
ก็ฝากติดตาม ฝากติดตามที่บ้านทุกคนครับก็สิมี นุกเกอร์ชาแนลนะครับที่สำคัญกับพี่ตานัวครับผมลุยสานกินเที่ยวสำหรับทุกคนที่เขาเบิ่งใหม่บ่ทันแล้วหูจักนะครับเนาะ ก็จะมีอาร์ตลั่นทุ่งน้ำครับผม เป็นเจ้าของสถานที่ครับผมขอบคุณนะครับ เจ้าของสถานที่น้ำครับผมนี่ครับ เสียงนาบรรยากาศดีโรแมนติกครับผม น้องสากับปลาเอาอยู่นี่ครับผมกิน เป็นทริปกินข้าวปลาครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่บานใดขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้สำหรับทุกคนที่มาครับผม แต่ว่าคำว่าอินดี้นี่มันมีทุกอย่างครับผมหันที่เฮ็ดแต่นั่งกินกับแม่อยู่เฮียนมันก็สิผมเชื่อเลยว่าทุกคนจักมือหนึงก็สิหนาเบื่อครับผมก็สิออกนอกพื้นที่เนี่ย แต่เป็นนี้เนี่ยต่อไปก็สิมีคลิปไปเที่ยวน้ำครับผมส่วนหลายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวยงแต่ขอให้รักมันคงตลอดไป จะมีสักคนไหมนะคอมเมนต์เวลาเอาหัวใจและจะรักกันเรื่อยไป โอ้ในช่องทักอินดี้